ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม 7 บาปนะครับ ผมก็จะ มาลองทีม PVP ดูนะครับที่ผมใช้ ปัจจุบันนะครับอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ก็ แรงผมอาจจะไม่สูงมาก แต่ก็เป็นทีมที่น่าสนใจนะครับเผื่อใครจะดูว่าเป็นแนวทางนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นอาร์เธอร์นะครับอาร์เธอร์แดง นะครับอาร์เธอร์แดงผมก็ปั้นแค่ ยังไม่สุดมากนะครับ2ดาวนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างถึกพอสมควรนะครับ แล้วก็มีโกเทอร์แดงครับ โกเทอร์แดง4ดาวนะครับของผมไม่เยอะมาก แต่ตัว damage หลักผมก็จะเป็น เจริโก้นะครับ แล้วก็มีกิลทันเดอร์เป็นตัว sup นะครับ เพื่อเอา passive ป้องกันนะครับ ของกิลทันเดอร์เนี่ยจะมี passive ป้องกันอยู่นะครับ เป็น เพิ่มความสามารถด้านป้องกันของอัศวินพวกพ้อง 30% ใน PVP นะครับ ก็ทีมเราก็จะถึก มากยิ่งขึ้นนะครับ ทีมนี้นะครับมีจุดเด่นด้าน skill ของ อาร์เธอร์แดงนะครับ ก็คือ skill นี้ครับ skill buff ของอาร์เธอร์แดงนะครับ โดยที่ขั้น 3 เนี่ยนะครับเขาจะ ถอน effect debuff ของพวกพ้องทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม stat พื้นฐาน 30% เป็นเวลา 30 turn มอบเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff เป็น skill ที่แบบ โกงมากๆนะครับ แล้วยิ่งมี กอลเทอร์แดงอ่ะมาช่วย sup อีกนะครับ เพิ่ม level skill ก็ทำให้ใช้ skill นั้นได้นะครับ ในขั้น 3 ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูเลยดีกว่านะครับ ผมจะไม่ใช้ buff อาหารดูนะครับ ก็จะลองเล่นกันดูก่อน มาแล้ว ก็มีบันเขียวคิงฟ้าแล้วก็เจริโก้นะครับ ฝั่งเขา ตอนนี้เราต้อง เป็นห่วงเจริโก้มากที่สุดนะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะ โดนโจมตีก่อนนะครับ ส่วนใหญ่คนจะเล็งเก็บเจริโก้ก่อน โอเค ผมจะ buff ให้อาร์เธอร์นะครับ เพื่อเอา skill นี้เป็นขั้น 2 นะครับ แต่ว่าคงต้องดองไว้ก่อน ให้เจริโก้ตีคิงเขียวไปก่อนแล้วกัน เพิ่ม rank 2 ดาว ปึ๊บ ยังไม่แรงมากนะไม่ติดคิโอเค ที่ผมมี skill เพิ่ม rank skill นะครับของ เกาเทอร์นะครับ เดี๋ยวใน turn ต่อไปเนี่ยเราจะได้ใช้ skill นี้นะครับ ดาบแห่งราชาขั้น 3 ดาวแล้วนะครับ โอเค สังเกตว่าตอนนี้ผมโดน debuff ของบัน เขียวอยู่นะครับ โดนแย่ง stat ไป โอเค ทีนี้ผมจะใช้นี่ครับ เพิ่มดาวให้อาร์เธอร์ แล้วก็อาร์เธอร์ก็ buff นะครับ ทีนี้ผมก็เอาเป็น ตีคิงแล้วกัน อย่างนี้ก็จะตายแล้ว ปึ๊บ เพิ่ม rank นะครับ มาแล้วครับ ป้องกัน debuff นะครับ ทีนี้บันก็จะขโมย buff เราไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมโดนคุ้มกัน ขี้โกงมากเลยครับ บอกเลยถ้า <laughs> skill นี้ คุณจะยืนได้นานมากเลยครับ คิงมันจะตายแล้ว โอ้ยังไงเนี่ย มีบันมันก็ จะใช้ ulti ต้องให้เจริโก้แล้วครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอ้ยเอาเจริโก้แหละ <laughs> มา คิงมันไม่ตายนะครับ
バカにしてんのか。
ก็เจ็บอยู่นะ ก็เจ็บอยู่ ไม่เป็นไรครับ โดน skill ของบันก็ ไม่ตายครับ ถึก นี่เห็นไหมครับ โดนแค่ 12,000 เอง เบามากๆ แถมไม่โดนขโมย buff อีก โกงมากครับ ถ้าเนี่ยของอาเธอร์เนี่ย skill นี้นะครับ มันรีบจะเก็บเจริโก้ผมนะครับ โอเค เกาเทอร์ผมมี ulti แล้ว ปึ๊บ ไอ้สองตัวนั้นตายแน่นอนนะครับ เราไม่ต้องสนใจมันละ ทีนี้ ให้เจริโก้กับ อาเธอร์ตีไปแล้วกัน
霊装ジャスティフォル第一形態。
มา โอ้เนี่ยตาย2ตัวเลยใช่ไหมครับ อึ๊บ ตายเรียบ3ตัวครับ มันเหลือตัวอะไร เหลือกิลทันเดอร์นะครับ นะ easy ทีมผมเลือดแทบไม่ลดเลยครับ นะ โอเค เห็นไหม buff ผมหมดแล้วนะครับ ผมก็ เลื่อนการ์ดนี้มานะครับ เป็น2ดาวนะ แล้วก็เพิ่ม rank ให้เป็น3ดาว นี่ใช้กันรัวๆครับ ดาบแห่งราชา ทำยังไง เบาไปไหม โอเค ปิดฉากเลยแล้วกันนะครับ ติอาเธอร์ ตึ้ง 45,000 ทีมผมก็อัพไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับว่า ทีมนี้ถือว่า work มากเลยนะครับ rank ผมอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าเอามาเป็นแนวทางให้ดูนะครับว่าทีมนี้มัน work จริงๆครับทีนี้มาดูตัวลิงก์กันบ้างนะครับอาเธอร์ผมนี่ก็จะลิงก์กับเมลิโอดัสนะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตี 280 นะครับ แล้วก็เพิ่ม stat อีก 10% เพราะว่าเมลิโอดัสของผมตัวนี้ก็คืออัพ level skill จนเต็มแล้วนะครับ ก็จะได้แบ่ง status ไป 10% นะครับ ก็กอเทอร์ผมจะ combo กับ คิงเขียวนะครับ ส่วนเจริโก้ผมนะครับก็จะลิงก์กับ กีล่านะครับเพื่อ combo ulti นะครับกีล่าผมไม่ได้ up อะไรเลยนะครับ อาจจะไม่ได้แรงมากแล้วก็กิลทันเดอร์จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นเฮาเซอร์ก็ได้นะเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เป็นเฮาเซอร์แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวที่เราจะมาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ มาแล้วครับรอบที่2นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะจุดเด่นของทีมนี้นะครับก็อยู่ที่ buff ของอาร์เธอร์นะครับยิ่งดวงดีถ้าเกิดดวงดีเนี่ยคือ ได้ใช้รัวๆเลยนะครับ ก็คือมันจะโกงมากๆโอเคเขาก็มีอาร์เธอร์เหมือนกันครับเจริโก้อาร์เธอร์ ผมเน้นเจริโก้มันแล้วกันนะครับ เพิ่ม rank ไว้ก่อน ขอให้ turn ต่อไปเนี่ยเป็นการ์ดเพิ่ม rank ด้วยเถอะ นะผมจะได้ใช้ โอ้โห ดวงไม่ดีเลยฮะ <laughs> เสียดายเสียดาย รอแค่การ์ดเพิ่ม rank ของ เกาเทอร์แค่นั้นเองนะครับได้ใช้แล้วเสียดายมาก โอเครอลุ้น turn ต่อไปครับ turn นี้ ใช้ ท่านี้ไปก่อนนะครับ ของเกาเทอร์นะครับมี debuff ทำให้ศัตรูใช้ skill โจมตีไม่ได้นะ แล้วก็ผมก็จะเอาเป็นเอาเจริโก้นะครับ มา2ทีเลย ปึ๊บไม่ตายนะครับดีที่ใช้2ทีเจริโก้มันร่วงเลยครับเห็นไหม เพิ่ม rank โอ้โหไม่มาเว้ย <laughs> รอบนี้สวยมากนะครับ แต่โอกาสที่มันจะเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่นี่ผมคงซวยจริงๆอ่ะ แหม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ป้องกัน debuff เลยนี่หว่าตัวนี้ อ๋อไม่ป้องกัน โอ้โหมาแล้วนะฮะ turn ต่อไป ได้ใช้ skill สุดโกงแน่นอน โอ้โห 5,000 นะครับ จะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นนะอย่าเพิ่งตายนะ มาเลยเพิ่ม rank ให้อาร์เธอร์นะครับอาร์เธอร์ใช้ skill นี้ครับ ขี้โกงดีท่านี้ แล้วก็เจริโก้ ulti ปึ๊บ คุ้มกัน debuff